พอดีสงสัยก็เลยอยากถามเพื่อนๆนะครับว่าที่ แถวบ้านเป็นหมอกอย่างนี้ไหมครับ ช่วงประมาณบ่าย บ่ายสาม ฝนตกครับ ทีนี้เป็นหมอกที่แรกนึกว่าควัน อันนี้มันเริ่มจางนิดนึงละปกติมันจะเข้มกว่านี้มันจะหมอกหนากว่านี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า อันนี้อยู่ มันมีไฟหมอกมันก็เลยไม่ค่อยชัดอยู่ข้างหน้านู่นครับ หมอกครับ โอ้ย อ่า เมื่อกี้ผมขับมาหนากว่านี้ นี่มันเริ่มเริ่มที่จะ สว่างขึ้นแล้ว เป็นหมอกเลยอ่ะ อันนี้ที่เราเห็นไม่ใช่ควันนะครับเป็นหมอกเป็นหมอก ตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา นะครับช่วงประมาณห้าโมงเย็นน่ะเป็นหมอกเยอะเลยครับ น่าจะเกิดปรากฏการณ์ อะไรอะดินคายความร้อนหรือเปล่าหรือว่าอะไร ดินที่มันร้อนเนี่ยอุณหภูมิที่มันอยู่ใต้ดินอ่ะมันร้อนใช่ไหมมันค่อยๆระเหยขึ้นมา มาชนกับอากาศเย็นที่อยู่ข้างบน อันนี้ผมเดาถูกไหม ก็เลยเกิดเป็นหมอก อันนี้มันยังจางๆไปเลยนะ ช่วงประมาณห้าโมงนะครับ หมอกนี่หนาเลย เหมือนอยู่บนภูทับเบิกเลย บรรยากาศดีครับวันนี้ไปส่งรถกลับมาก็มาทำแอร์ มาซื้ออะไร ให้กับเต้กับอ้วน เดี๋ยวพากลับไปดู ทำแอร์รถกระบะ ที เอฟ อาร์ แล้วก็ ทำแอร์รถอ้วนครับ อ่ะ ให้แซงหน่อยเด้อ ฮีโน่หน้ายักษ์ เครื่อง จี โอ แปดสี่ เนี่ยดูตรงนี้สิครับหมอกเยอะเลย เหมือนอยู่ภาคเหนือครับ เมื่อตอนกลางวันนี้ มันจะหนาจนแบบว่าเรา ดูด้วยตาอย่างเงี้ยระยะมองมันจะไม่ไกลขนาดนี้ ที่แรกผมนึกว่าใคร เผาถ่าน ทำธุรกิจมืดหรือเปล่าทำไมหมอกสลัว แต่พอดูไปดูมามันไม่มีกลิ่น มันเป็นหมอกนะครับ น่าจะเป็นต้นไม้คลายความร้อนออกหรือเปล่า ลอง คอมเมนต์ดูครับว่าบ้านใครเป็นมั่งเนี่ยดูเลย เนี่ยมองไปก็ยังเป็นหมอกอยู่นะ จางๆ บ้านผมรู้สึกจะเยอะครับเพราะว่าต้นไม้มันเยอะ ลองมองไปดู ไม่ใช่ควันนะครับเป็นหมอกนะ แต่ถ้าเข้าไปใกล้ๆมันก็ค่อยๆจางแต่ตอนที่ผมออกมาแรกๆตอนที่ผมออกมาซื้ออะไร หมอกมันจะเยอะระยะมองประมาณห้าสิบเมตรก็จะมองเห็นหมอกหนาแล้วครับ เป็นเมืองในสายหมอกเลย เหมือนเราอยู่เชียงรายเชียงใหม่ ตอนนี้ ฝนตกพายุเข้าครับสิบเก้าถึงยี่สิบสี่ ก็ดีนะ อยากจะให้ตกแต่ไม่ต้องตกแรงนะตกพอมีหญ้าให้วัวควายเล็มแทะเล็ม บ้างก็ดี ถ้าไม่ตกเลยก็ วัวควายไม่มีอะไรกิน นี่ครับ ห้องหมอลำเสย บอหมอลำสิ่งว่าเป็นยัง เอ ไอ มันมันฟังไม่ออกหรอกว่าเพลงอะไรหมอลำซิ่ง ฮะ มาอยู่ ระบบดำปีหลีเลย คอมน็อก ก็เลยสั่งคอมมาใหม่ครับ คอมลูกนี้สองพัน คอมห้าศูนย์แปด พันเจ็ดครับ รับประกันสามเดือน นั่นคอมลูกเดิม น็อกไปแล้ว ติดไฟหลีนะ บ่พอเลยเจ๊
พอท่านได้ใส่ดีอยู่เลย
เนี่ยเบอร์ยี่สิบเจ็ดมาแล้วบอกเบอร์ยี่สิบเจ็ด เจ็ดตัวใหญ่
ดีนะ เอฟ สิบเอ็ด ผมเอามาสามขวด ระบบดำปีหลีเลย อันนี้เราจะเป่าสวนเข้าไปในตู้เลยนะครับ ไม่ได้ล้างตู้เป่าสวนเลย สวนเข้าไปแล้วก็ให้มันพุ่งออกมานี่เลย
ติดว่ากันดอก มีเดียว
เดาเดามั่วๆไปครับเผื่อมันได้ เราเติมคนนี้ดันออกคุณเลย เออเอาลองมันมันผ่านเมาเลยอยู่เต
อยากได้ครับอยากได้ครับเด็ดบ่
มันผ่านเมาเลยอยู่บอกว่าเอ้าโอ้ย โอ้ย โอ้ เข้าตา ปาด เมาในตู้ยังคือลงแท้
ฮะ
เมาในตู้ยังคือลงแท้
เอาเขาดันเนี่ย ว้าวนี่มันดิ ทางดันมันเขาไปอย่างตัว
ลองลองเป่าจากทางบุญกลับขึ้นมาพี่ดู
เข้าไปตีเบา
เจ้โอ้ต้องเขาต้องมาดันไปทางเมา
เนี่ยจากอาจารย์กบกันแนะนำผมมาเนี่ย
เออเอาอีกแค่เคลียร์ดู ใส่ไป ป้ามันฟองกับตายังเสียบวะ
นี่เต็มทางไปแล้วเนี่ย
เออ ยังเสียบทางนั้นไม่ต้องไปกอกทางนั้น
บอกว่าเขาไว้แล้ว ออกมานี่แล้วเนาะ
มันเข่าย้อนอยู่จิน มันก็สิบ่สะอาดแต่อยู่แถวนี้ติ เออ เอาเขามาบอกพี่บ่ได้ติติ
ขึ้นมาหนีไหม
อ๋อ
ขึ้นมาสูงมันก็เลยบอก
อาดมาหันไหมหลบบ่ทันมา มาอ้วนมาจับอีกอ้วน มาจับอีก มันน้ำมันขังอยู่ในสายนั่นแหละ ใส่ไป ใส่ไป นี่เด้อยู่ในแผงอันนี้เด้ เอาอันนี้เอานี่ล่างเลยสีส้มอันสีส้มหลอนกว่า เนี่ย มันเป็นล่างในภายในเลยเนี่ยสีส้ม นี่นี่ เขาบอกว่าล่างภายในเอาน้ำยาตัวนี้ล่างมันจะค่อยเหลี่ยมดี นี่แผงมิเนียมครับจำไว้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นล้างภายในนะครับ ล้างระบบภายในนะครับภายนอกภายในได้หมดแหละ เขย่าขวดก่อนใช้กรอกน้ำยาเข้าไปในคอยเย็นคอยร้อน ท่ออลูมิเนียม ให้น้ำยาทิ้งไว้หนึ่งถึงสองนาทีแล้วไล่น้ำยาออกจนหมดฟอง กรอกเข้าไปเนี่ย หนึ่งถึงสองนาทีในในในค่อยห่อนนี่ อ่า เราดันออกไปนี่มันเหลี่ยมดีกว่าอัน เอฟ สิบเอ็ด อีก เพราะว่านี่ คุณสมบัติของอันนี้คือกัดพร้อม แต่ เอฟ สิบเอ็ด นี่มีหน้าที่แค่ล้างให้มันแห้งซื่ออันนี้คุณสมบัติคือทอนี่สะอาดเยี่ยมเลยอันนี้ อันสีส้มเพิ่นแนะนำเลยร้านร้านคอมแอร์ร้านแอร์เพิ่นว่าล้างระบบอันนี้ดีกว่า แต่ว่าเอาไปล้างเส้นตาแมวไหมใสจริงๆเลยนี่
แต่ถือสายมันติดอันหน่อยๆเลยเนี่ย
กัดแม่นดูบ่บ่เป็นหยังดอกข้าวเดียว มันกัดอีหลี อันนี้คือน้ำยาระบบล้างภายนอกนะครับถ้าเกิดแผง นี่แผงของเราเป็นสีเนี่ย เราฉีดเข้าไปเลยนี่ เป็นฟองฟอดขึ้นมาแล้วก็น้ำล้างออกขาวจั๊วะ อันนี้อ้วนก็เปลี่ยนแผงครับ เปลี่ยนแผงคอยร้อนใหม่เพราะว่าอันนี้มันรั่ว รั่วตรงนี้ ทำกันเองครับ
มาที่นี่ครบจบทุกระบบ
มาที่นี่ครบจบทุกระบบอ้วนบอก บอกเข้าไปเลย
ถ้ามีเวลา
คอมแมคโครคอมรถ ปิกอัพกระบะ รถอะไรทำกันเองครับนี่จิ๊บฟงจิ๊บปอทำกันเองเลย นะครับ อันนี้คือสอนให้เต้กับอ้วนจนเป็นแล้ว เดี๋ยวสอนให้กับเด็กๆพวกนี้อีกถ้ามันอยากเอาวิชา
อยากเอา
ฮะ
อยากเอาเป็นเหมือนครับ
คันอยากเอาเนี่ยได้เบิดแต่ว่าคันบ่อยากเอาก็บ่ได้ จะสอนเฉพาะคนที่อยากได้วิชาจริงๆ ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ให้ครับ ไม่ไม่สอน ขี้เกียจบอกคนที่ไม่อยากรับรับรู้ ถ้าใครอยากรับรู้ก็สอน มันทำไม่ยากดิ ซื้อเครื่องมือมา สายเติมน้ำยา แวคคัม นอกนั้นก็เดาๆมั่วๆไปฮะ
ช่วงนี้คือไม่ได้ลงทุนหลายเลยมันมีมันมีน้ำยาแอร์ถังละสามร้อยแค่นั้นเนี่ย
อ่า
กิโลหนึ่ง
อ่า
ผมเคยไปซื้อเทียนึง เพิ่นเลยบอกแนะนำว่าก็ต้องซื้อเป็นโลดอก
มันมันสั่นมาเนี่ย เออที่นี่ไหม ติดกันชนบ่ล่ะ
บอก
ดัดเนี่ยกันชนน่ะ
ดัดมือมาละ ว่าเลี้ยวดอกไม่ได้
ออกบ่เจ๊
ก็บอกไง
ออกอัดเข้าไปอีก อัดเข้าไปอีก ออกมาแท้ๆล่ะ อัดเข้าไปเลยเครื่องขวดอัดเข้าไปรถ เดี๋ยว ติดยังบ่เนี่ย เออ เอ ไอ มันฟังหมอลำบ่เป็นหรอก มันบ่ฮู้ดอกว่าหมอลำซิ่งคือหยัง เอ ไอ มันจับแต่เพลงสตริง
ตายไปแล้วเลี้ยงเออไม่ไหวเลย
บ่เลี้ยงดอกได้ยืนฟังอยู่นี่ยังบ่ฮู้เลยว่าเพลงหยัง บอกเข้าไปเลย
นี่ครับเพิ่งเพิ่งภายในตู้ผมปีหนึ่งเนี่ยเป็นไหนอะไรบ้าง
ฮะ
แต่ถ้าเพิ่งภายในตู้ผมปีหนึ่ง
เราจะเลือกทั้งในออกอีก เลือกระบบเลย ระบบก็ไม่ยากวิธีการรื้อทำแอร์นะหนึ่งไดเออร์ต้องเปลี่ยน สอง thermo ถ้าไม่ถ้าถ้าคุณไม่ขี้เหนียวเรื่อง thermo สามร้อยกว่าบาทเปลี่ยน วาล์วเปลี่ยน นะครับ ถ้ามีตังค์ขึ้นมาอีกก็เปลี่ยนแผงคอยร้อนไปเลย นะครับรถกระบะพวกนี้แผงคอยร้อน นะครับไม่แพงทุกวันนี้เยอะแล้วนะครับ อ่ามาแล้ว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 นี่ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว เห็นไหมสีดำๆก็ยังออกมาอยู่ น้ำยาตัวนี้จะมีข้อดีก็คือมันจะล้าง ดำๆที่อยู่ข้างในออกมาด้วยครับ ถ้าเป็น เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด มันจะเหมือนทินเนอร์นี่ มันจะมีคุณสมบัติคล้ายๆทินเนอร์ก็คือล้างแล้วปุ๊บมันก็แห้งเลย ทำให้ระบบข้างในมันสะอาดแห้ง อันนั้นมันกัดออกพวกดำๆที่ติดอยู่ตามมิเนียมมันจะกัดออกหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม ระบบดำปีเลยนะ คอมน็อกนะครับ ดูน้ำน้ำมันคอมดำปีเลย แต่เราไม่ถอดตู้ข้างใน เรามาลองดูว่ามันจะได้ไหม